เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
9:02 น.รัฐสภานัดลงมติวาระ3ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามระเบียบวาระแต่ขอหารือสมาชิกก่อนเดินหน้าหลังศาลมีคำวินิจฉัยกลางออกมาทำหลายฝ่ายมีความเห็นแตกต่าง 9:20 น.นฤมลพอใจยกระดับฝีมือแรงงานสร้างอาชีพช่วงโควิด -19 พร้อมเดินหน้ายกระดับกระทรวงแรงงานจากกระทรวงด้านสังคมไปสู่กระทรวงด้านเศรษฐกิจ 9:33 น.ประธานสอท.กังวลโควิดตลาดบางแคห่วงล็อกดาวน์กระทบเศรษฐกิจมั่นใจสาธารณสุขคุมได้อยากเห็นสงกรานต์หนุนศบคเปิดประเทศตุลาคมนี้ ล่าสุด 9:41 น.พลเอกประยุทธ์เดินทางลงนามแสดงความเสียใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมโกดิวัวถึงแก่อสัญกรรมก่อนมอบรางวัลอสม.ดีเด่นระดับชาติ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup